สวัสดีครับนิสิตนะครับ ผมนะครับรองศาสตราจารย์ดร Samruam Baupradist นะครับ เป็นผู้รับผิดชอบการสอนวิชา สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง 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 เจ็ด นะครับ ในปีการศึกษา หกสาม ภาคปลายนะครับ ซึ่งก็จะรับผิดชอบในส่วนของก่อนมิดเทอมนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะเริ่มต้นด้วยบทที่หนึ่งนะครับ บทที่หนึ่งก็จะพูดเรื่องของลิมิตและความต่อเนื่องของฟังก์ชันนะครับ ซึ่งผมก็จะเริ่มต้นด้วยหัวข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ความหมายของลิมิต จริงๆหัวข้อนี้ผมแค่ต้องการให้นิสิตเข้าใจคอนเซปต์ของคำว่าลิมิตของฟังก์ชันนะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ อ่ะ ลองดูครับว่าคุณจะเข้าใจความหมายของลิมิตอย่างไรบ้างนะครับ ผมจะเริ่มต้นด้วยตัวอย่างแรก ก็คือตัวอย่าง หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ผมให้ เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ผมให้ เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับ x กำลังสองลบ x บวกสอง นี่นะครับ ทุก x ที่เป็นจำนวนจริงนะครับ แสดงว่าลักษณะนี้โดเมนของ f คือเซตของจำนวนจริงใช่ไหมครับ ถามว่าผมสนใจอะไร ผมสนใจค่าของ เอฟ เอ็กซ์ เมื่อ x เข้าใกล้ สอง นะครับนิสิต นี่คือเส้นจำนวน อันนี้คือ สอง อ่ะ นี่คือ ศูนย์ นิสิตครับ การที่ x เนี่ยเข้าใกล้ สอง เนี่ย มันจะเข้าใกล้ลักษณะยังไงได้บ้าง อย่างเช่น แบบนี้ได้ไหมครับ x เข้าใกล้ สอง แต่น้อยกว่า สอง อยู่นิดนึง หรือลักษณะแบบนี้นะครับ เส้นสีน้ำเงินของผม x เข้าใกล้ สอง แต่มากกว่า สอง อยู่นิดนึง ใช่ไหมครับ ซึ่งทั้งสองลักษณะนี้มันก็เข้าใกล้ สอง เช่นกัน โอเค พันจากตรงนี้ ผมจะอธิบายตารางทางซ้ายมือนะครับ นี่คือ สอง โอเค ตารางทางซ้ายมือคือ x เข้าใกล้ สอง แต่น้อยกว่า สอง อยู่นิดนึงนะครับ ค่า เอฟ เอ็กซ์ มีค่าเท่าใด ลองดูครับ ผมเริ่มต้นเช่น x มีค่าเป็น หนึ่ง เอฟ เอ็กซ์ คือ สอง อันนี้คือผมคำนวณมาเรียบร้อยแล้วนะครับ x คือ หนึ่งจุดห้า เอฟ เอ็กซ์ คือ สองจุดเจ็ดห้า x คือ หนึ่งจุดแปด fx คือ สามจุดสี่สี่ นะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับนิสิต สังเกตว่าค่าสุดท้ายที่ผมทำเนี่ย x คือ หนึ่งจุดเก้าเก้าเก้า fx คือ สามจุดเก้าเก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ คุณจะเห็นว่า x เข้าใกล้สองใช่ไหมครับนะครับ x เข้าใกล้สอง แต่น้อยกว่าสองนิดนึง ค่าของ fx เข้าใกล้แล้วครับ สี่ใช่ไหมครับ ลักษณะนี้เราจะบอกว่า ลิมิต ของ fx เมื่อ x เข้าใกล้สอง แต่น้อยกว่าสองนิดนึง เราเขียนแทนสัญลักษณ์แบบนี้ครับ สอง ทางลบ ก็มีค่าเท่ากับ อะไรครับ สี่เป็นต้น พอเข้าใจนะครับ อ่ะ ต่อไปครับ ลองดูตารางทางขวามือบ้าง นะครับ ผมจะเข้าใกล้ในแนวนี้ครับ x เข้าใกล้สอง แต่มากกว่าสองนิดนึง อ่ะ ผมเริ่มต้นด้วย x คือสาม ได้ fx คือแปดใช่ไหมครับ สามกำลังสองได้เก้าลบสามได้หกบวกสองได้แปด x คือ สองจุดห้า fx คือ ห้าจุดเจ็ดห้า x คือ สองจุดสอง fx คือ สี่จุดหกสี่ x คือ สองจุดหนึ่ง fx คือ สี่จุดสามหนึ่ง ทำไปเรื่อยนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายที่ผมคำนวณไว้ ก็คือ x คือ สองจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ผมได้ fx คือ สี่จุดศูนย์ศูนย์สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง คุณจะเห็นว่า เมื่อ x เข้าใกล้สอง และมากกว่าสองนิดนึง ค่าของ fx จะเข้าใกล้แล้วครับ สี่ ลักษณะนี้เราจะบอกว่าลิมิต ของ fx เมื่อ x เข้าใกล้สองทางบวกลักษณะนี้ นะครับสองทางบวกก็มากกว่าสองนิดนึง fx ก็มีค่าเท่ากับสี่ นิสิตจะเห็นว่า ไม่ว่า x เข้าใกล้สองทางซ้ายหรือ x เข้าใกล้สองทางขวา fx ก็จะเข้าใกล้สี่ ลักษณะนี้นะครับเราจะกล่าวว่าลิมิตของ fx x มีค่าเข้าใกล้สองก็มีค่าคือสี่ ถูกไหมครับ อ่ะ นี่คือแนวการคิด แต่ถามว่าทางปฏิบัติจริงๆนะครับนิสิต เรา สามารถที่จะหาลิมิตด้วยการสร้างตารางนี้ไหวไหม ว่าผมไม่ไหว นะครับ เดี๋ยวจะมีเครื่องมือต่างๆมาช่วยนะครับ หรือตัวอย่างนี้แหละครับนิสิต ตัวอย่างนี้แหละครับนิสิต แต่ เราจะดูจากกราฟ ดูจากกราฟ นะครับ เมื่อกี้ เอฟ เอ็กซ์ ของเรา มันคือ x กำลัง สองลบ x บวกสองใช่ไหมครับ ผมจะวาดกราฟ นะครับ ผมจะวาดกราฟ เอฟ เอ็กซ์ คือ y คุ้นๆไหมครับ นี่คือเรื่องของพาราโบลาใช่ไหมครับ ผมจัดรูปใหม่ ก็เป็น x กำลังสองลบ x เท่ากับ y ลบสอง นี่คือหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองหลังคืออะไรครับ หลังคือหนึ่งส่วนสองใช่ไหมครับ ยกกำลังสอง y ลบสอง ซ้ายมือบวกหนึ่งส่วนสี่ขวามือคือบวกหนึ่งส่วนสี่ นะครับ นี่ได้แล้วครับนิสิต ก็เป็นลบแปด ลบแปดบวกหนึ่งลบเจ็ดส่วน สี่ใช่ไหมครับ เจ็ดส่วนสี่ ก็เป็นแล้วครับ x ลบหนึ่งส่วนสองยกกำลังสองเท่ากับ y ลบ เจ็ดส่วนสี่ จริงไหมครับนิสิต โอเค เพราะฉะนั้น จุดยอดของพาราโบลาคืออะไรครับ หนึ่งส่วนสอง เจ็ดส่วนสี่อ่ะคร่าวๆประมาณนี้ใช่ไหมครับนิสิตคร่าวๆนะครับ น้อยกว่านะครับสูงน้อยกว่าสองนิดนึงใช่ไหมครับ ราคา c เป็นบวกกราฟหงายก็จะประมาณตรงนี้ นะครับนิสิต ถูกไหมครับ อ่ะ แต่ผมสนใจนะครับนิสิต ผมสนใจ x คือสอง สองตำแหน่งนี้ นะครับ เธอดูครับดูจากกราฟดูจากกราฟเพราะว่ากราฟ x คือสอง y คือ สี่ใช่ไหมครับ แต่เราไม่สนใจที่ x คือสองเราสนใจ x เข้าใกล้สอง ดูจากกราฟดูอย่างไร นี่คำนิสิต x เข้าใกล้สอง แต่น้อยกว่าสองอยู่นิดนึง นะครับ เอฟ เอ็กซ์ ส่งไปไหนครับนิสิตดูรูปดูกราฟ ก็ส่งไปสี่เช่นกัน ผมก็ได้ว่าลิมิต ของ เอฟ เอ็กซ์ x เข้าใกล้ สอง ถูกไหมครับแต่น้อยกว่าสองอยู่นิดนึง ก็มีค่าคือสี่ ต่อไปครับอขอเปลี่ยนสี x เข้าใกล้สอง แต่มากกว่าสองนิดนึง กราฟส่งนะครับดูรูปดูรูป ก็สี่เช่นกัน เราก็ได้ว่าลิมิตของ เอฟ เอ็กซ์ x เข้าใกล้สองทางขวาก็มีค่าเท่ากับสี่เช่นกัน ทางซ้ายก็สี่ทางขวาก็สี่เพราะฉะนั้น ลิมิตของ เอฟ เอ็กซ์ x เข้าใกล้สองก็มีค่าเท่ากับสี่เช่นกัน ถูกต้องไหมครับนิสิต ผมถามนิสิตว่า ตอนนี้ ผมจะหาลิมิต ผมมีสองวิธีนะ วิธีแรกการสร้างตาราง อีกวิธีหนึ่งคือการวาดกราฟ เธอว่าวิธีไหนง่ายกว่ากัน นะครับ แล้วแต่นิสิตแต่วาดกราฟเนี่ยผมมองความเห็นส่วนตัวว่าผมมองว่ามันดูง่ายกว่านะครับ แต่ก็มีมีข้อจำกัดนะครับ ถ้าจะวาดกราฟ เราก็จะวาดได้เพราะเส้นตรงภาคตัดกรวยใช่ไหมครับ นะครับอ่ะลองดูถัดไปครับ ผมให้ gx gx นะครับ gx คือฟังก์ชัน gx เท่ากับหนึ่งเมื่อ x มากกว่าเท่ากับศูนย์ gx เท่ากับลบหนึ่ง ใช่ไหมครับ เมื่อ x น้อยกว่าศูนย์ อ่ะ ผมสนใจค่าของ gx เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ นะครับเธอดู gx เท่ากับหนึ่งเมื่อ x มากกว่าเท่ากับศูนย์ gx เท่ากับอะไร ลบหนึ่งเมื่อ x น้อยกว่าศูนย์ ผมวาดกราฟ x gx เท่ากับหนึ่ง x มากเท่ากับศูนย์ก็นี้ทึบใช่ไหมครับนิสิตทึบ ไป เท่ากับลบหนึ่ง x น้อยกว่าศูนย์นั่นกวงนะครับ ลงไปโอเค เพราะจากตรงนี้ ผมได้ว่าลิมิต ของ gx x เข้าใกล้ศูนย์ทางซ้ายมีค่าอะไรครับ ผมวิ่งในแนวนี้ กราฟส่งมาไหนครับดูดีๆกราฟส่งไปข้างล่างนะครับเท่ากับลบหนึ่ง ใช่ไหมครับเท่ากับลบหนึ่ง แต่ ถ้า x เข้าใกล้ศูนย์แต่มากกว่าศูนย์นิดนึง กราฟส่งไปไหนครับ ส่งไปหนึ่ง นั่นคือลิมิตของ gx x เข้าใกล้ศูนย์ทางขวา ก็มีค่าคือหนึ่ง ต่างจากตัวอย่างเมื่อกี้ป่ะ ต่าง เมื่อกี้ซ้ายกับขวามันเท่ากัน แต่ตัวอย่างนี้ทางซ้ายผมได้ลบหนึ่ง ทางขวาผมได้หนึ่งค่ามันไม่เท่ากัน อ้าวถ้าลักษณะนี้เราจะบอกว่าลิมิตของ gx x เข้าใกล้ศูนย์ มีค่าเท่าไหร่ล่ะ นะครับถ้าลักษณะนี้เราบอกว่านะครับ ไม่มีค่านะครับหรือ หาค่า ไม่ได้ นะครับแต่นิสิตไม่ต้องซีเรียสนะครับ สำหรับตัวอย่างนี้ผมแค่ต้องการให้นิสิตเห็นคอนเซปต์ ว่าลิมิตคืออะไร นะครับนิสิต พอเข้าใจนะครับคำว่าลิมิตมันคืออะไรแต่จริงๆแล้วทางคณิตศาสตร์ นะครับมันมีนิยามครับ แต่อันนี้นิสิตไม่ต้องซีเรียสนะครับเพราะผมไม่เน้นจริงๆผมตั้งใจจะไม่พูดด้วยซ้ำนะครับ คือนิยามของลิมิตลองดูนิดนึงก็ได้ครับ นี่ครับนิสิต คือนิยาม หนึ่งจุดหนึ่งห้า เลยนะครับ ตัวอย่างอะไรที่ผมไม่พูด อันนั้นก็ขอข้ามไป เพราะว่ามันเข้าใจยากสำหรับนิสิตปีหนึ่งนะครับ จริงตัวอย่างนิยาม หนึ่งจุดหนึ่งห้า นี้ก็ไม่สำคัญนะครับสำหรับเด็กปีหนึ่ง แต่ผมจะให้ดูรูปนิดนึง ผมว่ารูปมันเข้าใจง่าย โอเค นิสิต เธอจะกล่าวว่า ลิมิตของ fx x ไป a เท่ากับ L เมื่อไหร่นะครับ ถ้าตามนิยามจริงๆ ตามนิยามจริงๆครับ อันนี้ครับจะสวยงามมากกว่า คือทุกๆ epsilon ที่มากกว่าศูนย์ เธอสามารถหาจำนวนจริงบวก data ได้ ซึ่ง absolute fx ลบ L น้อยกว่า epsilon ทุก x อยู่ใน A และ absolute x ลบ a มากกว่าศูนย์น้อยกว่า data ด้วย งงไหมครับ งงเนอะ โอเค ถือว่าครับอันนี้ไม่ซีเรียส แค่ต้องการชี้ให้นิสิตเห็นเท่านั้นเองครับ ดูรูปครับนิสิตที่ชัดเจนมากกว่า อันนี้คือ L อันนี้คือ A นะครับ แต่เน้นนะครับ บทนิยาม หนึ่งจุดหนึ่งห้า ไม่ซีเรียสนะครับ ใครไม่เข้าใจไม่เป็นไร ครูแค่ต้องการชี้เห็นว่า อ๋อ จริงๆนะมีบทนิยามนะ ลักษณะแบบนี้ แต่ดูรูปครับ เธอจะเข้าใจง่ายมากกว่า เธอจะบอกว่าลิมิตของ fx x ไป a มีค่าคือ L เมื่อไหร่ ก็แต่เมื่อทุก epsilon ที่มากกว่าศูนย์ ตรงนี้เธอกางมาเลย epsilon ตรงนี้เธอกางมาเลย epsilon ตรงนี้ก็ต้องเป็นอะไรครับนิสิต ก็ต้องเป็น L บวก epsilon อันนี้ก็ L ลบ epsilon เธอสามารถหา data ได้ตัวหนึ่ง หา data ได้ตัวหนึ่งที่เป็นจริงบวกนะครับ อันนี้ a บวก data อันนี้ a ลบ data สมมุติว่ามันอยู่ใน A ด้วยนะครับ คืออยู่โดเมนนะครับ ซึ่งทุก x ที่อยู่ในนี้ จะส่ง f จะส่งไปอยู่ช่วงนี้เสมอนะครับ ทุก x อยู่ในช่วงนี้ f เนี่ยจะส่งไปตกในช่วงนี้เสมอ จะไม่ตกออกนอกช่วงเด็ดขาดนะครับ พอเห็นรูปจะชัดเจนมากขึ้นนะครับ แต่นิยาม หนึ่งจุดหนึ่งห้า นี้นะครับ ไม่ซีเรียส ถ้าใครไม่เข้าใจก็ไม่ซีเรียสนะครับ แต่สิ่งที่ได้ตามมาก็คือ ถ้าลิมิตของ fx x เข้าไป a มีค่า มันจะมีค่าเดียวนะครับ ภาษาคณิตศาสตร์เรียกว่า uniqueness นะครับ ถ้าลิมิตของ fx x เข้าไป a มีค่านะครับ มันจะมีค่าเดียว พิสูจน์ได้นะครับ สิ่งเหล่านี้ แต่สำหรับ หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับ แค่เจอบทนิยามเมื่อกี้ หนึ่งจุดหนึ่งห้า นิสิตบางคนอาจจะงงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นขอละการพิสูจน์ไว้นะครับสำหรับ หนึ่งหนึ่งเจ็ด ผมจะไม่เน้นการพิสูจน์ต่อนะครับ นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง หนึ่งจุดหนึ่งแปด จะมากไปสำหรับเด็กปีหนึ่งนะครับ ก็ขอละไว้ขอข้ามไปนะครับ สรุปแล้วนะครับ ในหัวข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ผมแค่ต้องการให้นิสิตนะครับ เข้าใจคอนเซปต์ของลิมิตของฟังก์ชัน ซึ่งสิ่งแรกที่เราดูได้ เราดูจากการสร้างตาราง แต่อันนั้นผมไม่แนะนำ แต่สิ่งหนึ่งที่ง่ายกว่าการสร้างตารางคือการวาดกราฟนะครับ การวาดกราฟและดูลิมิตจากการวาดกราฟ มันก็จะง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งแบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นิสิตทำไม่ได้เลยนะครับ นิสิตนะครับ เพราะว่ามันใช้บทนิยามของลิมิต อันนี้เราไม่เน้นใน หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับ แบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่ง เธอไม่ต้องทำ แต่ว่าถ้าใครสนใจอยากรู้นะครับ ก็หลังไมค์ได้นะครับ โอเค สำหรับ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ผมก็ขอประมาณเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะดูอะไรครับ หนึ่งจุดหนึ่งสอง ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ